สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ พบกับ Love Compass นะคะที่นี่ Love Radio หนึ่งร้อยสี่จุดห้า หรือ Love Radio หนึ่งศูนย์สี่จุดห้า นะคะ ทุกๆวันศุกร์เราเจอกันที่นี่ พร้อมทั้งเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆของ Love Compass นะคะ มีครูอ้อย ฐิตินาถ ณ พัทลุง พร้อมทั้งแขกรับเชิญด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ แขกรับเชิญจะเป็นใครเรื่องราวจะน่าสนใจหรือว่าเรื่องราวเนี่ยจะไปตรงกับคุณผู้ฟังหรือเปล่า ก็ต้องติดตามกันนะคะ ส่วนคุณผู้ฟังที่มีคำถามหรือว่ามีอะไรนึกแบบฟังไปแล้วนึกอยากจะถามครูอ้อยเหลือเกินเนี่ยนะคะ จะใช้เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด หก เก้า เก้า ห้า หรือว่าจะ เอส เอ็ม เอส มาก็ได้นะคะ พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่ สี่ แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เก้า นะคะ ช้าป่ะ มีคนบอกว่า อุ้ยบอกเบอร์ อุ้ยบอกเบอร์โทรศัพท์เร็วมาก สี่ แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เก้า เอส เอ็ม เอส มาได้นะคะ ตอนนี้ครูอ้อยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ สวัสดีครูอ้อยกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ย สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ คิดถึงกันไหมคะ
หนูคิดถึงมาก
<chuckles>
ถึงแม้ว่าจะไม่เจอกันแค่หกวันนะคะ
ใช
ครู แต่อุ้ย่เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยนะคะ เอ่อ พอพลาดฟังหรือว่าฟังวันศุกร์แล้ว มีการฟังย้อนหลังด้วยค่ะครู
รอนะคะ รอคอยเจอกันค่ะ
ใช่ค่ะเพื่อที่จะแบบว่าเดี๋ยววันศุกร์จะไปฟังแขกรับเชิญคนอื่น แต่ว่าแขกรับเชิญคนเดิมเนี่ยฟังซ้ำก็ได้เพราะว่าฟังแต่ละรอบนะคะ
ใช่
ความเข้าใจก็จะเพิ่มขึ้นค่ะครู
ใช่ค่ะ มีคนมาเขียนเยอะมากเลยนะคะว่า
ค่ะ
ฟังซ้ำขณะที่กำลังขับรถนะคะโหลดไว้ฟัง
ค่ะ อา
แล้วขับรถอยู่ขณะที่ฟังเนี่ยร้องไห้ออกมาเลย
อืม
แล้วก็เห็นเลยว่าทำไมชีวิตของเราอ่ะ เราถึงไปทำร้ายตัวเองอ่ะเยอะมากขนาดนั้น
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ฟังลองคิดดูนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่เราเจ็บปวดจากคนรัก เจ็บปวดเรื่องงานหรือสิ่งต่างๆอ่ะ พอมองดูจริงๆแล้วคนที่ทำร้ายตัวเรามากที่สุดอ่ะ ก็คือตัวของเราเอง
ค่ะ
แล้วการทำร้ายตัวเองเนี่ยค่ะ มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวซะด้วยซ้ำ แล้วยิ่งไปกว่านั้นก็คือ เราไม่รู้ว่าเรากำลังทำร้ายตัวเองอยู่ เราไม่รู้ว่าเรากำลังจะเดินไปที่ไหน เดินไปยังไง วันนี้สิ่งที่เราทำอ่ะ กำลังจะพาเราไปยังเป้าหมายที่เราต้องการหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วมันเจ็บปวดมากเลยนะคะ เหมือนคนที่ลอยเรือลอยคออยู่กลางทะเล ไม่รู้ว่าเรากำลังจะลอยไปที่ไหน ต้องเจอกับอะไรบ้าง
ค่ะ
คุณผู้ฟังรู้สึกไหมคะว่าหลายครั้งอ่ะ มันเหมือนกับว่าเรากำลังตามหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้ แล้วมันมีความว้าเหว่ มีความค้นหารอบางสิ่งบางอย่างอยู่ลึกๆนะคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะอุ้ยนะ
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ เอ่อ หลายๆท่านก็ ก็บอกทางอุ้ยมาเหมือนกันนะคะ ที่ได้เจอตัวกันก็จะบอกว่าเนี่ยฟัง
ค่ะ ค่ะ
Love Compass แล้วแบบชอบมากเลย เพราะว่าครูเหมือน เหมือนจะบอกว่าเหมือนวาง direction ให้เขาเดินได้อะไรเงี้ย ทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยเขาเหมือนกับเวลาที่เกิดปัญหาเราจะไม่ค่อยมองตัวเองได้ออกใช่ไหมคะครูเรามองไม่ออก
ใช่ใช่ค่ะ
แต่พอคนพูดหรือว่าได้ฟังหรือว่าได้ฟังเคสของแขกรับเชิญครูแต่ละ แต่ละวีคเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีความรู้สึกเลยว่านี่มันเรื่องของฉันนี่นาใช่ไหมคะ
เรื่องของฉันใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ถ้าวันนี้คุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่นะคะ สิ่งที่ครูอ้อยย้ำเสมอก็คือว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะเพื่อส่งเราไปในจุดที่ดีที่สุดเสมอ เพียงแต่เราจะต้องดึงด้านที่ดีที่สุดของเราขึ้นมารับมือ
ค่ะ
วันนี้คุณผู้ฟังที่กำลังฟังอยู่บางคนอาจจะกำลังร้องไห้อยู่นะคะ ที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาก่อนที่เราจะเริ่มรายการเนี่ย บางคนร้องไห้อยู่ บางคนไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะมีชีวิตต่อไปได้ยังไง บางคนไม่รู้ว่าชีวิตจะต้องทำยังไงต่อ สิ่งที่ครูอ้อยอยากจะบอกอะค่ะ ก็คือว่าในตัวของพวกเราทุกคนน่ะมีเด็กน้อยตัวเล็กๆอยู่ ซึ่งเขาน่ารักมากนะคะ แล้วคุณผู้ฟังอ่ะอาจจะลืมเขาไปนานแล้ว เขาเป็นตัวของเราตอนที่เราเป็นเด็กตัวเล็กๆ เขาเจออะไรมาเยอะมาก เขาผ่านสิ่งดีๆมาเยอะมาก แล้วเขาก็กล้าหาญมาก ครูอยากชวนพวกเราทุกคนนะคะ ให้ลองกอดเด็กตัวเล็กๆในตัวของเราดูสักนิดนึง ให้เขารู้สึกอบอุ่น บอกตัวเองสักนิดว่าเราทำได้ดีมากแล้วนะ เราสวยงามมากแล้วเราก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะในหลายๆครั้งมันไม่ใช่ความผิดของเราเลย คนที่มาทำร้ายเราอ่ะ ไม่ใช่เพราะเราไม่ดีไม่คู่ควร แต่เป็นเพราะเขาอ่ะไม่เคารพตัวเอง เขาถึงได้ทำร้ายคนอื่น พวกเราที่กำลังนั่งฟังอยู่ทั้งพี่อุ้ยแล้วก็แขกรับเชิญแล้วคุณผู้ฟังอะค่ะ อาจจะเจอเรื่องราวมากมายที่คนทำร้ายเรา แล้วทำให้คนดีๆแบบคุณผู้ฟังอะคิดตัดสินว่าเอ๊ะหรือเป็นเพราะว่าเราไม่ดี เขาถึงได้ปฏิบัติกับเราแบบไม่ให้เกียรติในฐานะของความเป็นมนุษย์ ครูอยากจะเฉลยนะคะว่าการที่เขาไม่ให้เกียรติคุณผู้ฟังอะค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าคุณผู้ฟังไม่ดี แต่เพราะเขาอะไม่ได้เคารพตัวเอง แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ทุกครั้งที่คนทำร้ายคนอื่นน่ะ เพราะเขากำลังรู้สึกผิดเกี่ยวกับตัวเขาเอง ลองนึกดูนะคะ เราอาจจะงงว่า เอ๊ะ ถ้าเขารู้สึกผิดกับเราอะ ทำไมเขาต้องมาทำร้ายเรา สมมติว่าผู้ชายคนหนึ่งออกไปเที่ยวกลางคืน หรือไปมีกิ๊กไปมีผู้หญิงคนอื่น เวลาที่เขากลับมาถึงบ้านนะคะ สิ่งที่เขาจะทำก็คือหาเรื่องภรรยา โวยวายสิ่งนู้นสิ่งนี้เพื่อกลบเกลื่อนความรู้สึกผิดในใจของเขา เราก็เหมือนกันเวลาที่เราไปทำอะไรผิดมา เราก็กลับมาโวยวายหรือทำเป็นโมโห มันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยวันนี้ พวกเราทุกคนก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่คนอื่นทำไม่ดีกับเราอ่ะ เป็นเพราะเขารู้สึกไม่ดีกับตัวของเขาเองค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเรา
ใช่ แต่วันนี้เรามาเจอแขกรับเชิญที่ยอดเยี่ยมนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันนี้มีคุณผู้ฟังอ่ะเขียนคำถามมาในหน้าเพจว่าครูอ้อยครับ โอกาสดีๆเข้ามาหาผมเยอะมาก แต่ผมอ่ะไม่ยอมทำมันจนสุดให้มันสำเร็จสักที ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรัก ทุกครั้งที่มันจะดีอ่ะผมก็จะปล่อยให้มันพังลงไปเฉยๆ ไม่ทำให้ประสบความสำเร็จ
อืม
ผมควรทำยังไงดีครับ อีกคนนึงบอกว่าครูอ้อยครับ ผมเห็นคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จอ่ะ เขาก็ไม่ได้เก่งเท่าเรา แต่ทำไมทุกครั้งที่ โอกาสเข้ามาในทางของผมแล้วอะผมมักจะหยุดมันซะดื้อๆแล้วก็รู้สึกกลัวกังวลขึ้นมาในใจ
อืม
แล้วก็ไม่ออกไปทำอะไรเลย ได้แต่นั่งโกรธตัวเองโกรธคนอื่นที่เห็นคนอื่นเขาประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเรามีคำตอบเลยค่ะ เรามีคำตอบจากแขกรับเชิญ
<laughs> มีคำตอบเป็นตัวเป็นๆค่ะ
รูปหล่อเป็นตัวเป็นๆนะคะแขกรับเชิญรูปหล่อเป็นนักธุรกิจใหญ่นะคะ เจ้าของบริษัท Hermes นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเอ่อทำผลิตภัณฑ์ความงาม ครีมสวยงาม
ใช่ค่ะ
เอ่อลดน้ำหนักสุขภาพอะไรที่ดีมาก เดี๋ยวคุณผู้ฟังฟังอะค่ะจะประทับใจเพราะว่าเจ้าของเอ่อกิจการรายนี้นะคะ นอกจากทำธุรกิจให้คนสวยงามแล้วเนี่ย เจ้าตัวนะคะยังลดน้ำหนักได้ถึง ยี่สิบกิโล
ใช
ภาย่ ในเวลาที่สั้นมาก อุ้ยแนะนำนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็นอกจากจะมีธุรกิจเกี่ยวกับอาอาหารผลิตภัณฑ์อาหารเสริม หรือว่าจะผลิตภัณฑ์ความงามพี่อุ้ยใช้อยู่นะแอบบอก <laughs> ก็เมื่อก่อนหน้านี้ทำธุรกิจโอ้โหเป็นธุรกิจใหญ่โตด้วยนะคะ พบกับคุณวุฒินะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้โหเสียงแบบว่าเสียงได้ยินเสียงคุณผู้ฟังทราบเลยใช่ไหมคะว่าจะต้องหล่อเข้มคม อย่างนั้นเลยค่ะ คุณผู้ฟังคะเสียงเป็นยังไงรูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณวุฒิคะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟังอยากจะอยากจะรู้จักตัวคุณวุฒิหรือว่ารู้จักผลงานหรือว่ารู้จักผลิตภัณฑ์ต่างๆ เจอคุณวุฒิได้ที่ไหนคะ
ครับ เอ่อถ้าเป็น Hermes เนี่ยเราก็มีมีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มทยอยวางตามร้านขายยานะครับอ่าช่วงนี้ก็จะเป็นร้านขายยาใหญ่ๆไปก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ
นะครับ แล้วก็
อืม
อ่าใช้เวลาสักระยะหนึ่งจะเริ่มขยายออกไปตามต่างจังหวัด
อืมอืม
ตอนนี้เราก็กำลังเปิดรับเพื่อนที่จะมาร่วมลุยธุรกิจด้วยกัน
ค่ะ อาค่ะแต่ก่อนหน้านั้นคุณวุฒิทำธุรกิจ
อ๋อ
สมัยก่อนผมทำนำเข้าเหล็กครับ
อืม
ผมนำเข้าท่อแก๊ส
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันเลยกับผลิตภัณฑ์ที่ทำวันนี้
ไม่เกี่ยวกันเลย ไม่เกี่ยวกันเลยครับเดิมทีผมผมทำอ่านำท่อแก๊สเข้ามาจากต่างประเทศเพื่อส่งให้กับปตทนะครับ
<laughs> ค่ะ <clears throat> ค่ะ ค่ะ อา
เพื่อขยาย
ท่อแก๊สที่เราเห็นใหญ่ๆที่ที่เวลาที่เขาวางอยู่ตามทางนั่นนะคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับตามริมถนนนะครับครับผม
อืม
อืม
ก่อนที่วุฒิจะมาเจอครูอ้อยอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
วุฒิเป็นยังไงมาบ้างคะ
อาเล่าให้ฟัง
เอ่อเหมือนกับคนที่เขาถามมาเลยครับก็คือว่าเอ่อชีวิตผมเนี่ยบนโชคดีครับผมจะเจอแต่เรื่องเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่มีโอกาสใหญ่ๆธุรกิจที่เจ๋งๆแต่ว่าผมมักจะทำได้ดีในช่วงแรกในช่วงการเตรียมการในช่วงการดำเนินงานแต่พอจะจบเข้าบิดเข้าประมูลหรือว่ามันจะจบแล้วเนี่ย
<laughs> อืม ค่ะ อืม อืม
ผมจะแอบถอดใจเสมอ
อือฮึ
แล้วเมื่อไหร่ที่ถอดใจงานก็จะเสียหรือจะมีคนมาตัดหน้าเราเสมอ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โทษดวง
อา
โทษอะไรก็ไม่รู้ว่า
อา
เออเราอาจจะทำได้แค่นี้มั้งหรืออันนี้คืออาจจะเป็นโชคชะตาของเรา
อืม อืม
อาจจะเป็นบุญเราไม่ถึงเขาเก่งกว่าเขาดีกว่าเราสู้เขาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งจริงๆตอนนั้นผมก็ยังหาคำตอบตัวเองไม่ได้แต่ก็ยังยังยัง
ค่ะ
keep going นะยังยังทำต่อไปเรื่อยๆเออฉันก็ไม่ยอมแพ้ล่ะ
ก็ยังทำต่ออืม ค่ะ
จนวันหนึ่ง
คือคิดว่าวันหนึ่งมันจะต้องประสบความสำเร็จอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะตอนนั้น
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
จนวันหนึ่งก็ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเข้ามาเรียนที่
ค่ะ
ที่เข็มทิศนะครับมาเจอครูอ้อย
ค่ะ
ตอนนั้นคอร์สที่สองละ
อืม
ครับผม เอ่อสิ่งที่ผมได้เห็นในตอนที่ผมนอนทรานส์ลงไป มันเป็นภาพเหมือนคลิปวิดีโอครับเป็นคลิปคลิปวิดีโอภาพขาวดำนะ
ฮึ
เป็นภาพที่ตัดมาสั้นๆ เหมือนกับตัดมาตอนครั้งละห้าวิห้าวิห้าวิมาต่อกันเร็ว
อา ๆ ค่ะ
ๆ คลิปแรกเป็นภาพตัวผมเองตอนเด็กๆ ที่กระโดดอยู่บนที่นอน กำลังกระโดดดีใจว่าพ่อเนี่ยจะไปซื้อ
อืม
จะไปซื้อจักรยานให้ที่เราขอไว้เป็นจักรยานวิบาก
ค่ะ อา อา
คันใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเราเราสอบได้ที่หนึ่ง
อืม
อ่า เสร็จปุ๊บคลิปมันก็ตัดมาอีกฉับหนึ่ง เป็นภาพที่พ่อ ซื้อจักรยานสามล้อ สีแดงอันเล็กๆ มีล้อข้างหน้าอันเล็กๆ
อื
แล้วก็มี
ม ๆ มีล้อข้างหลังด้วย
ให้ มีมีให้ให้น้องนั่งข้างหลังอะ
อา
แบบ แบบจักรยานสามล้อถีบของเด็กเล็กๆอะครับ
เออ ๆ คือไม่ใช่แบบที่ฝัน
มีผู้
คือภาพจักรยานวิบากคันใหญ่เท
<laughs> มีผู้ด้วย คันใหญ่
เออ
่
แบบเท่มากก่ลายเป็นติ๋ม
เท เออ อุ๊ย
ใครจะขี่เนี่ย
เออ
ตอนนั้นก็ตอนนั้นผมอายุประมาณแปดขวบแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
แปดขวบเพื่อนเขาขี่ ตอนนั้นยังไม่มี
อา
บี เอ็ม เอ็กซ์ เนาะจะเป็นจักรยานวิบากมีโช้ค
ค่ะๆ ค่ะ
พอเห็นเท่านั้นแหละ ผมเอื้อมมือไปบีบคอน้องเลยแบบ
อืม ๆ
แกเกิดมาทำไม
อืม
แกเกิดมาทำไมอ่าฮะ
ค่ะ
แล้วภาพก็ตัดฉากมาอีกก็กลายเป็นว่า เห็นภาพผมกำลังวิ่งตามเพื่อนฮะ วิ่งเท้าเปล่า แล้วก็เอารองเท้าแตะ เพราะว่าใส่รองเท้าแตะวิ่งตามเพื่อนไม่ทันเนาะ
ค่ะ
เอารองเท้าแตะมามาเสียบที่มือ
อืม
แล้วก็วิ่ง แล้วเพื่อนก็ปั่นจักรยานนำไป สี่ห้าคันครับ แล้วเขาก็เลี้ยวเข้าตามซอยนู้นซอยนี้ แล้วเพื่อนก็หายลับไป
อืม
แล้วเราก็วิ่งตามไม่ทันอยู่คนเดียว
อืมค่ะ
ภาพภาพที่เกิดขึ้นมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็เริ่มเริ่มเข้าใจแล้ว เริ่มเข้าใจ เสร็จแล้วในในคอร์สเดียวกันนะฮะ เอ่อ อีก สามสี่ วันถัดมาตอนนั้นเรียน
ค่ะ
เจ็ด วัน อีกสามสี่
ค่ะ
วันถัดมาเท่านั้น ก็ขึ้นมาอีก แต่คราวนี้เป็นภาพภาพใหม่ฮะ
ค่ะ
เป็นภาพ ที่ผมเห็นพ่อผมกับแม่ผมเนี่ย ไปซื้อจักรยานคันนั้นมา
อืม
ผมแปลกนะ เพราะว่าภาพนั้นผมไม่ได้เห็นผมอยู่กับบ้านแต่ในทานมันขึ้นมาได้เฉยเลย
ค่ะๆอืมๆ
เห็นว่าพ่อผมเนี่ยจะซื้อคันใหญ่นั่นแหละ แต่ไม่มีตังค์
อืม อืม
แล้วก็คุยกับแม่ว่าประมาณ ในทานผมไม่ได้ยินเสียง
ค่ะ
แต่ผมผมรับความรู้สึกได้ว่า
แต่เข้าใจอา
คือมันได้แค่นี้จริง
ค่ะ
ๆ แล้ว ตอนนั้นผมก็ร้องไห้
อื
ร้องไห้แบบ
ม ๆ
แบบไม่เคยร้องไห้ขนาดนี้มาก่อนร้อง
ค่ะ
ผมก็เพิ่งเข้าใจนะว่าคนที่เข้าทานแล้วทำไมต้องร้องไห้แล้วตัวบิดๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ร้องไห้แล้วผมผมก็รู้สึกเข้าใจว่า อ๋อ นี่มันคือที่สุดของเขาแล้วนี่ แล้วก็
อืม
มันมีความรู้สึกเหมือนมี มีกระแสอุ่นๆนะฮะมันมันไหลเข้ามา
ค่ะ
มันไหลไหลไหลเข้ามาที่ที่หน้าอกเรา แล้วก็ทำให้ขนมันลุกตลอดเวลาแล้วก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหว แล้วก็ร้องออกมาร้อง
อือฮึ
ร้องเหมือนมันเหมือนกับ มันต้องร้องอ่ะผมก็ไม่ไม่เข้าใจว่าทำไม
ค่ะ
แต่เสร็จแล้วมันก็โล่ง พอครูให้บอกเปิดตาเท่านั้น
อือฮึ
ผมกรี๊ดลั่นห้อง
อืม
ครับ เอ่อมันทำให้ผมรู้สึกว่า ใช่ละจริงๆแล้ว จริงแล้วจริงๆแล้วอะผมผมน่ะเต็มมาตลอด แต่ว่าผมไปเข้าใจผิดเองว่า ว่าพ่อเนี่ยเขา เขาไม่เต็มที่กับเราเขาไม่ค่อยรักเรา ครับ
อืม
โอ้โห
ครูคะ
แต่เอ่อ คุณผู้ฟังเห็นไหมคะ ลองนึกภาพเด็กคนหนึ่งนะคะ ตอนเนี้ยคุณวุฒิอะมาเข้าใจ แต่ความรู้สึกของเด็ก เจ็ดแปด ขวบตอนนั้นอะมันไม่เข้าใจอะค่ะว่า
ไม่เข้าใจอืม
จักรยานวิบากเนี่ยกลายเป็นจักรยานสีแดงมีพู่สีแดงห้อยเล็กๆ แล้วมีตะกร้าให้น้องซ้อนคันจิ๋ว
น้องนั่งอืม
ขับขี่ก็ไม่ทันเพื่อน แล้วภาพความรู้สึกที่เพื่อนลับตาไปแล้วเราถูกทิ้งอยู่ตรงนั้นเนี่ย ในความรู้สึกของเด็กคนนั้นอะเขาไม่เข้าใจเลย
ค่ะ
คราวนี้เออคุณผู้ฟังอาจจะหลายท่านที่เพิ่งมาฟังใหม่เป็นครั้งแรกอาจจะไม่เข้าใจ
ค่ะ
process ของ trance อะนะคะ สิ่งที่คุณวุฒิเล่าก็คือว่าเอ่อในห้องเรียนเข็มทิศอะค่ะทุกคนอะจะมีความเป็นส่วนตัวมาก คือเราอะจะนอนลงไปในมุมของเรา แม้กระทั่งครูอ้อยอะก็ไม่ได้ฟังเรื่องความลับของเราเลย ครูจะพาพวกเราอะเหมือนกับเดินทางเหมือน time machine เลยอะค่ะ ย้อนกลับไปในเวลาในอดีตพร้อมๆกัน
ค่ะ
บางคนอะอาจจะคิดว่า เอ๊ะ เราต้องทำกับครูอ้อยตัวต่อตัวหรือเปล่า จริงๆแล้วอะค่ะ ในความรู้สึกอะมันจะเหมือนตัวต่อตัวมากๆเลย แบบที่คุณวุฒิเล่าอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่เราอะสามารถ ไปได้เต็มที่โดยที่ครูอ้อยอะก็ไม่ได้สามารถที่จะรบกวนเราด้วย และไม่ต้องมาฟังเรื่องความลับของเราด้วย
ค่ะ
แต่เราจะได้เดินทางไปด้วยตัวเองเหมือนมีครูอะค่ะเป็นไกด์ที่ประคับประคองเราอยู่ คุณวุฒิเนี่ยเป็นคนที่มีสมาธิสูงมากนะคะ แล้วก็ได้เข้าไปเห็นเหมือนเครื่องมือการเดินทางที่ย้อนกลับไป เด็กคนนั้นนะคะทันทีที่เขาอะรู้สึกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น เขาก็จะต้องคิดว่าความสำเร็จ ถ้าฉันประสบความสำเร็จแล้ว สุดท้ายฉันก็ต้องเจ็บปวดอยู่ดี ถ้าอย่างเงี้ยสู้ฉันน่ะไม่สอบได้ที่หนึ่งซะยังดีกว่า ฉันก็ไม่ต้องมาเจอความเจ็บปวดแบบนี้ใช่ไหมคะ
อืมอืม ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
เพราะว่าหลังจากนั้นมาผมไม่เคยเรียนดีอีกเลย
ค่ะ
ไม่เคยเรียนดีอีกเลยนะ
คือหลังที่จากที่เกิดความรู้สึกแบบนี้ตอน ตอน แปด ขวบเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ไม่เคยเรียนดีอีกเลยทั้งทั้งที่ ตอนเรียนเนี่ยดูเหมือนจะเก่งฮะ
ค่ะ
ตอนเทสเอ่อสอบย่อยเนี่ยทำคะแนนดีตลอดแต่พอสอบใหญ่ปุ๊บร่วงหมด
อา ๆ อืม
เป็นอย่างนั้นจริง
อืม แล้วก็เหมือนกับที่ครู คุณวุฒิเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้เรื่องการทำงาน
ๆครับ
ตอนช่วงที่เตรียมการ ตอนช่วงที่ก่อนหน้าจะ จะเหมือนกับก่อนหน้าจะ final อะ
ใช่ครับ
จะดีตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับออกมาสวยงาม
อืม
พอตอนจบปุ๊บ แทนที่จะไปตอกตอกตะปูนะเวลาจะจบงานแล้วตอกฟันชั่วให้ได้งานมา
ค่ะค่ะเออ อา แต่
แอบไปส่งงานเขาไม่ให้เขารู้
อืม
แล้วก็
คือต้องมีสักวิธีการหนึ่งละเออ
มีสักวิธีการให้ให้มันไม่ได้ล่ะ
ค่ะ
ที่จะเตะตัดขาตัวเองเรียก
อาอา
ใช่
อย่างนั้นนะคะค่ะ
อา
ใช่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะ
พอพอพอหลังหลังจากจากที่เราเข้าใจแล้วกลายเป็นว่าเออมันก็มีมีเรื่องแปลกๆเข้ามานะ
ค่ะ ค่ะ
พอเรียนจบปุ๊บ ก็ได้ได้ออเดอร์ใหญ่ ๆ มาง่ายๆฮะ
อือฮึ
ใช้เวลา สาม วันในการทำงาน
อาอา
ได้ออเดอร์ใหญ่มาร้อยกว่าล้าน
ค่ะ
โอ้โฮ
โอ้โฮสุดยอดมาก
ครับ
สุดยอดมากค่ะ
แล้วก็เอ่อหลังจากนั้นก็ก็ได้ออเดอร์ค่อนข้างค่อยค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
จากเอ่อลูกค้าบางท่านนะครับที่ที่ให้การสนับสนุนผมอยู่เนี่ย
ค่ะค่ะ
เขาก็ค่อยๆเอ่อ
อืม
เพิ่มออเดอร์ให้ทีละ
ค่ะ
ทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยก็ตอนนี้ก็ออเดอร์ก็ใหญ่ละ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็พอมาเข้าใจหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมเห็นได้ชัดก็คือว่า พฤติกรรมผมเปลี่ยนไป
อืม
อ่าเมื่อก่อนอ่า prepare อ่าเตรียมการดีแต่ตอนจบไม่สวย
ค่ะ อา
เดี๋ยวนี้ก็เตรียมการก็ดีเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่ตอนจบนี่
จบสวยงามด้วย
สู้ตาย
อื
อ๋อ
สู้ตายฮะก็
ม
อืม
คือว่าเราเราจะไม่ยอมให้ความรู้สึกขุ่นๆ
ค่ะ
เป็นความรู้สึกเหมือนม่านที่มันกดกดเราอยู่ว่าเฮ้ย
ค่ะ
หลบซะหลบซะหลบซะ
อา
ตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
ๆค่ะ
ก็กลายเป็นว่าผมเนี่ยจะเข้าเข้าชน
ค่ะ
ให้ตรงประเด็นนะครับ
ค่ะ
กล้าที่จะถามบางสิ่งบางอย่าง
อืม
หรือกล้าที่จะเข้าไปพบโดยตรงแล้วก็หาทาง
ค่ะ
วิถีทางที่จะร่วมมือกันได้ด้วยความสุข
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
โอ้โฮ
แบบเรื่องราวก็แบบกำลังสนุกเลยค่ะครูอ้อยคะแต่ว่าจะเราจะต้องเบรกกันนิดนึงค่ะคุณผู้ฟังคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ อย่าไปไหน อยู่ที่นี่ Love Radio หนึ่งศูนย์สี่จุดห้า เดี๋ยวฟังเรื่องของคุณวุฒิต่อนะคะ เรื่องราวน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวกลับมาค่ะ คุณผู้ฟังคะ กลับมาช่วงนี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เราทิ้งท้ายกันปูเรื่องราวของนักธุรกิจคือคุณวุฒินะคะ ที่เป็นแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะ เรื่องราวน่าสนใจมากเลยค่ะครูคะ
ใช่ค่ะ เอ่อ พวกเราลองคิดดูสิคะว่าสิ่งที่คุณวุฒิเล่าให้เราฟังเนี่ย คือว่าจากเรื่องราวแค่ว่าเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งสอบได้ที่หนึ่ง พ่อสัญญาว่าจะซื้อจักรยานให้ เด็กคนนั้นคิดภาพจักรยานวิบากที่ยอดเยี่ยม แต่ถึงเวลาได้จักรยานของเด็กจิ๋วๆ มีพู่เล็กๆสีแดงห้อยมีที่ซ้อนท้าย
อืม
หลายคนเนี่ยคงจะเคยมีความรู้สึกแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ได้เห็นขั้นตอนเลยที่ว่าใจของเราอะค่ะ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ย เวลาที่เราคิดว่าเราเข้าใจ เราเข้าใจว่าพ่อแม่รัก มัน หรือเขาเต็มที่อะ มันคนละเรื่องกัน เข้าใจด้วยสมองกับเข้าใจด้วยหัวใจ ความรู้สึกน้อยใจ ความรู้สึก เอ เออ เอาล่ะ เราไม่อยากเจอความเจ็บปวด คือระบบของมนุษย์อะค่ะ มันจะทำทุกอย่างเลยเพื่อปกป้องตัวเราเอง ไม่ให้เราอะต้องพบกับความเจ็บปวดอีก ถ้ามันรู้ว่า เอาทำประสบความสำเร็จแล้วจะต้องเจอความเจ็บปวด มันจะมีเหมือนกับตัวตัดอัตโนมัติอะค่ะ คือใจของเราอะมันจะมีระบบเหมือนกับตัวตัดความเย็นของแอร์ หลายคนอะจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมอะ ฉันน่ะถึงไม่ ไม่สามารถจะมีเงิน สิบ ล้านหรือร้อยล้านหรือพันล้านได้ พอแตะไปถึงจุดหนึ่งแล้วอะ ก็จะหยุดตัวเองทำให้มันหายไป สิ่งที่ครูบอกเสมอก็คือว่าในใจของมนุษย์ทุกคนนะคะ มีตัวตั้งเหมือนตัวเทอร์โมสแตทที่ควบคุมอุณหภูมิของแอร์แบบนั้นเลยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่มันจะบอกว่าทุกวันเราตื่นขึ้นมาด้วยความเชื่อว่าฉันคู่ควรกับเงินเท่านี้ความสำเร็จแบบนี้
อืมอืม
ทำงานไปได้ประมาณนี้แหละ มันก็คือชีวิตของฉัน
ค่ะ ค่ะ
ความรักก็ประมาณนี้แหละ คือสิ่งที่คนเขาก็ได้กันแบบนี้ สิ่งที่ครูจะบอกก็คือความต่างของคุณภาพของชีวิตของคนนะคะ ขึ้นกับ ขึ้นอยู่กับตัวควบคุมอุณหภูมิอันเนี้ย ซึ่งอยู่ลึกภายในตัวของเรา
อืมอืม
ซึ่งเราอะสั่งมันด้วยความคิดไม่ได้ หลายคนอะอาจจะคิดว่า เนี่ยที่ฉันไปเรียนรู้ไปอ่านมาว่าเราสู้เราสู้เราทำได้เราทำได้ เอาเข้าจริงอ่ะไม่เคยทำได้เลย สิ่งที่เราตั้งใจกันไว้ก่อน เอ่อ ก่อนปีใหม่เป็น New Year Resolution ว่าฉันจะลดน้ำหนัก
อา
ลองสังเกตดูสิคะ มีสักกี่ครั้งที่เราทำได้น้อยมาก
ค่ะ
แค่ will power หรือว่าความมุ่งมั่นเนี่ยมันมีไม่ มันไม่พอ มันจะต้องประกอบด้วยการเปลี่ยนจากภายในที่เราอ่ะยกระดับความรู้สึกของเราอ่ะขึ้นมาทั้งแผงเลย
ค่ะ
คุณวุฒิอะค่ะได้ย้อนกลับไป ยกระดับจิตใจของ เอ่อ ความรู้สึกของเด็กคนนั้นในระดับที่ว่าเขาเป็นที่รักมากขนาดไหน
ค่ะค่ะ
เขาได้กลับไปเห็นภาพที่วันนั้นเด็กคนนั้นไม่ได้เห็นในอีกมุมนึงเลยว่าคุณพ่อคุณแม่รักเขามาก
อืม
แล้วเงินที่มีจำกัดนิดเดียวอ่ะก็ได้มอบให้เขา พวกเราคิดดูสิคะ หลายคนน่ะเคยถามครูว่าคนเราเปลี่ยนอดีตไม่ได้อ่ะครูอ้อย ใช่ค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะเราเปลี่ยนความเข้าใจของเราได้
ค่ะอืม
แล้วในความจริงอะค่ะ อดีตอะมันเป็นสิ่งที่ถูกมองผ่านเฟรมหรือกรอบแว่นตาของตัวของเราเอง
ค่ะ
เราอะเปลี่ยนวิธีการมองได้เสมอ แล้วสิ่งที่คุณวุฒิทำอะคือเปลี่ยนมันในระดับจิตใต้สำนึก
ค่ะ
ทำให้วิธีการทำงานปฏิบัติ
อืม
การต่างๆคุณวุฒิเปลี่ยนไปหมดเลย
ทุกอย่างเลยแม้แต่ชีวิตประจำวันนะคะครู
ใช่ค่ะ ภรรยาก็รัก ภรรยาทึ่งมากเลยนะคะว่า
อืม
โอ้โห น่ารักอบอุ่นนะคะแล้ว
ลูกก็น่ารักมาก
ลูกก็น่ารักมาก ใช่ค่ะ
แต่แอบบอกนิดหนึ่ง คุณวุฒิทำกับข้าวอร่อยมากค่ะครู
อร่อยมากเหรอ
คือนอกจากทำงานเก่งแล้วเนี่ย
ค่ะ โอ้โฮ คุณวุฒิเล่า เล่าเสริมสักนิดได้
อา
ครับ
ไหมคะ ค่ะ
เอ่อในในในเรื่องของการ การที่จะจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดเนี้ยเอ่อ อ่าที่ที่ที่ครูอ้อยบอกว่ามันไม่ใช่อยู่ภายในมิติเดียว
ค่ะ
ใช่ครับมันมันจะมีต้องมีมีหลายมิติต้องมีความเข้าใจด้วย
อืมอืม
เข้าใจระดับสมองด้วยระดับระดับจิตใต้สำนึกด้วยและระดับที่เขา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรียกหัวใจ
อา
ค่ะ
ครับมันมันก็มันมันต้องต้องหลายหลายหลายมิติอะนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างละกันที่ว่าเอ่อทำไมผมถึงลดความอ้วนได้ได้เยอะอ่า
เออลดน้ำหนักแบบเยอะมากนะยี่สิบกิ
ยี่สิบกิโลยี่สิบกิโล
ยี่สิบกิโลใช่ไหมคะคุณวุฒิ
ยี่สิบสองครับ
ค่ะ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ภายในห้าเดือน
ฮือ
อยากจะได้บ้างสักสามกิโล
ทำอะไรมั่ง
ครับ ก็เอ่อที่ที่ผมที่ผมลดได้ขนาดเนี้ยเอ่อจริงๆแล้วมันมันเกิดจากความรู้สึกภายในด้วย
อืม ค่ะ
เรื่องมันมีอยู่ว่าวันนั้นผมก็ไปเรียนนะฮะ แล้วผมก็ไปยืนอยู่ตรงหน้าโรงแรมกับเพื่อนอีกอีกท่านหนึ่ง
อาๆ
แล้วก็เห็นเห็นผู้หญิงคนหนึ่งลงมาจากแท็กซี่
ค่ะ ค่ะ
สวยมาก ต้องบอกนี่ว่าผู้หญิงคนนี้สวยจังเลย สวยแบบนางงามจักรวาลหรือเปล่าเดินลงมา
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีผู้ชายอีกท่านหนึ่งเป็นฝรั่งเดินลงมาครับหล่อแบบโอ้
อา อืม
หล่อหล่อแบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าหล่อได้ขนาดนี้คนเราฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นกำลังเรียนเรื่องการชื่นชมผู้อื่น
ค่ะค่ะ
ผมก็ปกติผมจะหมั่นไส้นะ เวลาเจอใครที่หล่อ
<laughs>
<laughs> ผมจะหมั่นไส้
เป็นเป็น เป็นอยู่ในจิตใต้สำนึกเรา อย่างเงี้ยเหรอ
อันเนี้ยมันฝังอยู่มานานละ
<laughs>
ครับ อันนี้ก็เออไหนลองชื่นชมเขาดูซิอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยก็เลยนึกนึก story ขึ้นมาในหัวว่า
อือ ๆ
เออ คนที่เขาหล่อขนาดเนี้ย หุ่นดีขนาดเนี้ย
อืม
มันไม่ได้ฟลุกแน่นอน
ค่ะ
เขาต้องดูแลตัวอย่างดี
อืม
ต้องกินอาหารดี ต้องมีวินัยต้องหักห้ามใจหลาย
ค่ะ ค่ะ
ๆ สิ่งหลาย
อื
ๆ อย่าง
มๆ
นอนดึกมากก็ไม่ได้ไปเที่ยวเยอะก็ไม่ได้
อา
ใช่ไหมฮะ ต้องต้อง control ทุกอย่าง
ค่ะ ต้องดูแล
พอ control ทุกอย่างแล้ว
อืม
แล้วเขาก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้
ค่ะ อา
พอเขาได้ผลลัพธ์แบบนี้ เขาก็จะได้แฟนแบบนี้
อา
นี่ขนาดแค่แฟนนะ
ค่ะ
แล้วอาชีพการงานล่ะ
อืม
แล้วโอกาสต่างๆล่ะ
โอ้โฮ มัน ค คิดได้เป็นเรื่องราวอย่างงี้เลยเหรอคะอืม
คือมันไหลเลยตอนนั้นมันไหล เพราะว่า
ๆ
ถูกบ่มมาสามสี่
ค่ะค่ะค่ะ
วันแล้ววันนั้น ตอนนั้นมันเป็นพอสั่งว่าชื่นชมเขาสิไหลออกมาเลยฮะปุ๊บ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 
อื ม ๆ
พอพอความคิดมันไหลไปเรื่อยๆ จู่ๆกล้ามเนื้อของผมฮะ
ค่ะ
มันกระตุกตั้งแต่ตั้งแต่ขาขึ้นมาต้นขา
ฮะ ค่ะ ค่ะ
หน้าอกตัวหลัง
อา
ถึงศีรษะเลยฮะ
อืม
ตัวสั่นทั้งตัว
ค่ะ
แล้วก็มีความคิดที่มันผุดขึ้นมาในหัวว่า เธอก็ทำได้
อืมอืม
โอ้
มันเราเราไม่ได้นึกนะครับ
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
มันพุชเข้ามาเอง
ค่ะ
ว่าเธอก็ทำได้
อา
อื ม
แล้วก็พุชมาอีกครั้งทำไมไม่ทำสักทีล่ะ
อืมอืม
อืม
เท่านั้นแหละครับ
ค่ะ ก็เริ่มต้นเลย
ก็เอ่อพอจบคอร์ส
ค่ะ
ก็เริ่มเช็คทุกอย่างเลย เช็คเอ่อไขมันเช็คน้ำหนัก
ค่ะค่ะ อืม ๆ
เช็คว่าส่วนไหนต้องลดก่อนอะไรยังไง
ค่ะค่ะ
ปุ๊บก็ดีไซน์เลย
ตอนตอนนั้นน้ำหนักเท่าไรคะ?
ตอนนั้น เก้าสิบแปด ครับ
ค่ะ เกือบร้อย
อืม
ทีเดียว
ครับ ก็เริ่มพลิกตำราพลิกเอ่อส่วนผสมเลย เพราะว่าเราเราก็อยู่อยู่ในพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
พลิกส่วนผสมเลยว่าต้องมีตัวนี้ตัวนี้นี่ปุ๊บก็ประกอบ
อื ม ๆ
ยาขึ้นมากินเอง
ค่ะ
ครับผสมกินเองอินเอง
นั่น
แล้วก็ดีไซน์การออกกำลังกายด้วยตัวเอง
<chuckles> ค่ะควบคุมอาหารค่ะ
ควบคุมทุกอย่างด้วยตัวเอง ครับห้าเดือน
แต่คุณวุฒิไม่ได้ ไม่ได้ควบคุมแบบลดอาหารนะคะ
ไม่ฮะไม่ฮะ
คุณวุฒิ อ่า ดูแลว่าควรจะทานอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะ
เอ่อในความเป็นจริงแล้วอันอันนี้ขอขอข้ามเรื่องแล้วกันถ้าถ้าจะลดน้ำหนักเนี่ยเราต้องทานอาหารให้พอดีครับ
อค่ะ อืม
ห้ามทานน้อยเด็ดขาด
อืม
ทานน้อยเมื่อไหร่โยโย่
ค่ะเออ
ครับ
เออ และเป็นที่มาของ Hermes หรือเปล่าคะ
เออ
<chuckles>
จริงๆเฮอร์มิสมามาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วครับแต่ว่าไอ้ตัวนี้เลยกลายเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ที่เพิ่งได้อย.เมื่อสองวันก่อน
อ๋อค่ะค่ะ <laughs>
อืม
ครับ
เออ
ทดลองด้วยตัวเองใช้
ทดลองด้วยตัวเองครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เองผสมสมุนไพรเอง
วันแรกที่ทุกคนเห็นภาพของคุณวุฒินะคะคือเราจะติดภาพมาตั้งแต่ต้นอุ้ยเริ่มไปเรียนนี่ก็เจอคุณวุฒิแล้วนะคะครูอ้อยค่ะแล้วก็ติดภาพคุณวุฒิแบบต้องตัวใหญ่ๆคือคุณผู้ฟังคะอุ้ยจะอธิบายให้ฟังนะคะเพราะว่าเราไม่เห็นภาพคุณวุฒิตอนนี้ใช่ไหมคะคุณวุฒิแบบเวลาเวลาเดินเข้าไปกอดคุณวุฒิเหมือนกอดหมีตัวใหญ่ๆอะค่ะคุณผู้ฟังคะแบบนั้นเลยอะค่ะแล้วก็คุณวุฒิเข้าใจดีไงคะแล้วเขาจะเป็นคนแบบยิ้มร่าเริงพูดกับเราคุยกับเราตลอดแล้วเวลาเดินกอดเขาเนี่ยเหมือนกอด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก่อน
หมี <chuckles> แต่ว่าตอนที่เห็นภาพครั้งแรกตกใจมากอะเป็นหนุ่มหล่อแล้วแบบว่า
ซิกแพ็ก
ใช่ค่ะเพราะเธอใส่เสื้อใส่เสื้อเชิ้ตฟิตมองเห็นว่ามีกล้ามมีอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ อันหนึ่งที่คุณวุฒิพูดแล้วสำคัญมากนะคะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของการเรียนรู้การชื่นชมผู้อื่น
ค่ะ
พวกเราคิดดูสิคะ
ดีมาก
ค่ะ เป็นนาทีจริงๆแล้ว เอ่อ ศัพท์ของชาวเข็มทิศเรียกว่านาทีสายฟ้าฟาดนะคะ
ค่ะ
คือเราอะค่ะ เหมือนกับตอนที่อาร์คิมิดิสตะโกนว่ายูเรกา
อืม
หรือ เอ่อ ไอแซคนิวตันเนี่ยนอนอยู่ใต้ต้นแอปเปิล แล้วแอปเปิลหล่นลงมาแล้วเขาอะค่ะ
ค่ะ
นึกออกถึง เอ่อ กฎแห่ง
ค่ะ
แรงโน้มถ่วงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราแต่ละคนนะคะมีช่วงเวลาที่จะยูเรกาเหมือนกัน ที่เป็น aha moment เป็น
อื ม
เป็น lightning strike เป็นนาทีสายฟ้าฟาดนะคะ วินาทีนั้นน่ะที่คุณวุฒิอะค่ะ เอ่อ ถูกบ่ม อย่างที่คุณวุฒิบอกก็คือบ่มอยู่
ค่ะ
สามสี่ วัน
ค่ะ
มันจะเป็นกระบวนการของการครุ่นคิดเกี่ยวกับตัวของเราเอง
อา
ปกติอะค่ะชีวิตของพวกเราเนี่ยที่ดำเนินไปในแต่ละวันน่ะ
ค่ะ
เราอะมักจะไปสนใจเรื่องของคนอื่น สมองของเราอะค่ะจะต้องถูกสอนใหม่ อันนี้เป็น keyword เลยนะคะ คุณผู้ฟังตั้งใจฟังให้ดีๆค่ะ
ค่ะ
สมองของเราอะมันจะให้ความสนใจกับสิ่งที่เราบอกมันว่าสิ่งนี้สำคัญต่อชีวิต สิ่งนี้สำคัญต่อการรอดชีวิตและความสุขความสำเร็จในชีวิต
อืมค่ะ
คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้มี intention หรือว่าโดยอย่างรู้สึกตัว ที่จะบอกตัวเองว่าให้สนใจกับเรื่องอะไร ทำให้เราอะมัวไปสนใจเรื่องราวใน Facebook ข่าวของดารา
อา
เรื่องนินทาของคนอื่นเรื่องของชาวบ้าน
เรื่องคนอื่นพูดง่ายๆค่ะ
มันก็จะทำให้เราอะเสียพลังงานของสมองและจิตวิญญาณของเราอะไปโดยเปล่าประโยชน์
ค่ะ
สิ่งที่คุณวุฒิเล่าก็คือเขากลับมาคิดว่าทำยังไงชีวิตของเราอะถึงจะอยู่ในจุดที่ดีที่สุด
ค่ะ
คุณวุฒิมีลูกมีภรรยา เขาก็จะต้องครุ่นคิดว่าทำยังไงที่ภรรยาและลูกอ่ะจะได้รับ best version เป็นเราในเอ่อ
อื มอืม
เวอร์ชันที่ดีที่สุดใช่ไหมคะ
เราที่ดีที่สุดค่ะ
พอครุ่นคิดอย่างนั้นอ่ะก็เหมือนกับที่ไอแซคนิวตันน่ะเขาก็จะต้องครุ่นคิดเกี่ยวกับว่าทำยังไงถึงจะค้นพบเรื่องของกฎแห่งแรงโน้มถ่วงใจก็จะฝักใฝ่อยู่ในเรื่องนั้นหรือว่าผู้ภาวนาเนี่ยก็จะฝักใฝ่อยู่กับว่าการดูกายดูใจมองเห็นความเกิดดับที่มันเกิดขึ้น
อืม ค่ะค่ะ อาๆ ค่ะ
สิ่งที่ครูจะบอกก็คือวันนี้ค่ะเรามีเวลากันสั้นมากอะนะคะ
ค่ะใช่
คุณผู้ฟังอ่ะจะต้องถามตัวเองเลยว่าจากวันนี้ไปอ่ะจะให้ใจของคุณคุณผู้ฟังอ่ะสนใจกับเรื่องอะไร เหมือนเวลาที่เราจะตัดผมทรงไหน ซื้อรถรุ่นไหน ซื้อกระเป๋าแบบไหนอ่ะเราจะเห็นสิ่งนั้นปรากฏขึ้นในชีวิตตลอดเวลา
ใช่เราก็จะมองหาใช่ค่ะอืม
วันนี้ค่ะถามตัวเองเรื่องราวของคุณวุฒิอ่ะคุณวุฒิเล่าได้ดีมากและเป็นประโยชน์มากละเอียดมากนะคะ
ใช่ค่ะละเอียดมากค่ะ
ครูมั่นใจเลยว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอีกนับไม่ถ้วนเลย
ค่ะ
นับไม่ถ้วนเลยที่จะสอนตัวเองว่าให้มาครุ่นคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของคุณ
จริงค่ะ
แล้วก็กลับไปทำความเข้าใจใหม่เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีต ซึ่งทุกคนต้องมีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะโอ้โหวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะเสียดายมากๆที่เวลาเราน้อยเหลือเกินนะคะครูอ้อยคะเพราะว่าเรื่องราวของคุณวุฒิเนี่ยน่าสนใจมากแล้วคุณวุฒิเล่าได้ละเอียดมากๆมีหลายคำทีเดียวที่ที่อุ้ยติดใจที่คุณวุฒิเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้แต่ว่าต้องลาคุณผู้ฟังไปแล้วค่ะวันนี้ลาไปพร้อมแขกรับเชิญคุณวุฒินะคะพร้อมทั้งครูอ้อยด้วยค่ะพบกันใหม่ศุกร์หน้านะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
Love Compass กับที่นี่ Love Radio หนึ่งศูนย์สี่จุดห้า ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ